แล้วเข้าพวกเราเข้าไปหลบข้างในบ้านซอมบี้กำลังจะมา ไปเร็ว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 เร็วเร็วขออยู่บ้านไหนด้วยนะ
ดีที่ในบ้านนี้มีกล่องใส่ เสื้อหนังอยู่เดี๋ยวเวลาออกไปลุยซอมบี้ละ โอ้ไม่นะมีคีปสองตัว ทำไงดีคีประเบิด ทางนั้นฆ่าซอมบี้ก่อนแล้วกัน อู้ คืนแรกผ่านไปอย่างดี ถ้าเป็นใน Melon Craft จริงๆสามารถกินซอมบี้เพื่อประทังชีวิตได้ดังนั้นสวบเลยละกัน หยบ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  อ่ะอร่อย ฉันลืมไปว่ามีเค้กอยู่ช่างมันได้เวลานอนแล้ว นอนดีกว่า อู้ อู้ เอ้ย อือ
ซอมบี้เตะมันเตะมัน เออไปอยู่ตรงหลังคาเหมือนเดิมเลย
ณเวลาตอนเช้า โอ้ซอมบี้ที่เน่าแล้ว ได้เวลาหั่นเนื้อกินเป็นซอยจุเลยดีกว่า ในในอาหารเช้านี้ก็ไม่มีอะไรกินแล้ว นี่หั่นหั่นแล้วโอ้โห โอ้ หั่น แล้วก็ อิตาลากิมาสยำ อืมโอ้โห
พอเราออกมากันเถอะเพื่อนคลิปมันตายหมดแล้ว ตัวฉันขาดครึ่งแล้วช่วยด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้มันบินโฉบพวกเราไป ช่วยด้วยผู้กล้าช่วยผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรเดี๋ยวโยนก้อนอิฐใส่มันไอ้ อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมฟักทองตัวเดียวฆ่าคนทั้งหมู่บ้าน โยนใส่เลย หลังจากที่เขาได้เดินทางออกจากหมู่บ้านเขาก็จะเขาก็ไปเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่
เอ้ยหวัด ดีนายนาย ฉันไม่ค่อยเห็นใครแถวนี้เลยนะนายเป็นคนแรกที่เป็นมนุษย์อยู่แถวนี้ยินดีต้อนรับสู่เมือง monster แล้วขอให้สนุก จะไปละ bye
อะไรของเขาเนี่ย